สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้โชว์ของปัญปัญจริยานะครับ ฝนก็ตกนะฮะ ถ่ายก็ยาก มือหนึ่งถือร่ม มือหนึ่งถือกล้องนะฮะ ภาพก็จะสั่นหน่อยนะครับ คลิปนี้แสดงที่บิ๊กซีเพชรเกษมนะครับ
แทบทุกพฤหัส ศุกร์ เยอะจนไม่รู้ยังไง หากเก็บเอาไว้แล้วมันต้องเหนื่อยขนาดนั้นจะปล่อยให้มันรำคาญทำไม ต้องสะบัดสะบัดสะบัดให้พ้นมันไปซะถ้ามันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหวก็ต้องสะบัดสะบัดสะบัดให้รู้กันชัดๆถ้ามันอึดอัดที่หัวใจให้ลุกขึ้นสะบัด เมื่อไร เมื่อไร จะไว้ให้ลุกขึ้นสะบัด สวยไว้ก่อนเลี้ยวไว้ก่อนอย่าได้แค่ให้ลุกขึ้นสะบัด ไม่เจอไม่ผ่อนพอใช้เจ้านายชอบเรียกไปมีแต่โดนมีแต่โดนลูกเดียว มีแฟนจริงไม่คบไปปิ้งคนใหม่อย่ามาบอกว่าทำไมเราไม่เพียวอะ เยอะจนไม่รู้ยังไง หากเก็บเอาไว้แล้วมันต้องเหนื่อยขนาดนั้นจะปล่อยให้มันรำคาญทำไม ต้องสะบัดต้องสะบัดสะบัดให้มันพ้นพ้นไปซะถ้ามันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหวก็ต้องสะบัดสะบัดสะบัดให้รู้ชัดชัดๆถ้ามันอึดอัดที่หัวใจให้ลุกขึ้นสะบัด เมื่อไร ถึงเมื่อไร จะไว้ให้ลุกขึ้นสะบัด สวยไว้ก่อน เลี้ยวไว้ก่อนอย่าได้แค่ให้ลุกขึ้นสะบัด ขอเสียงแดนเซอร์หน่อย เยอะจนไม่รู้ยังไง หากเก็บเอาไว้แล้วมันต้องเหนื่อยขนาดนั้น จะปล่อยให้มันรำคาญทำไม ต้องสะบัดสะบัดสะบัดให้พ้นพ้นไปซะถ้ามันอึดอัดที่หัวใจไม่ไห ก็ต้องสะบัดสะบัดสะบัดที่นั้นฉันจะฉันมันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหวก็ต้องสะบัดสะบัดสะบัดให้มันมันไปซะมันอึดอัดที่หัวใจไม่ไหวก็ต้องสะบัดสะบัดสะบัดไม่ต้องคิดได้นิดเดียวโอกาสความเดียวจับที่ใจให้ลุกขึ้นสะบัด แรงเมื่อไร จึงเมื่อไร จะไปให้ลุกขึ้นสะบัด แพ้ไว้ก่อนจับไว้ก่อนอย่าได้แค่ให้ลุกขึ้นสะบัด
ท่านผู้ชมฝนมันตกครับเละมากเลยตอนนี้ ฝนตกฝนตกหนัก แต่โรงเรียนเริ่มเปียกหมดแล้วครับขอบคุณนะครับ